อ่ะน้องครับสำหรับประเด็นที่9นะครับในคลิปนี้นะครับนะอันเนี้ยน่าจะออกข้อสอบในพวกห้องพิเศษหรือห้องกิฟต์นะห้องทั่วไปนะครับหรือ EP ไม่น่าจะเจอลักษณะแบบนี้เนาะนะครับเฮ้ยน้องฮะถ้าน้องไปเจอนะครับลักษณะเขาโจทย์เขาเขียนแบบนี้นะ กับโจทย์เขาเขียนแบบนี้นะเห็นปะ อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าฟังก์ชันเพดานโอเคปะพอน้องเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นนะมันเหมือนมีปีกอยู่ด้านบนนะปีกอยู่ด้านบนถูกปะในขณะที่ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าฟังก์ชันพื้นเพราะอะไรฮะน้องเห็นไหมน้องเห็นไหม มันมีปีกอยู่ด้านล่างโอเคป่ะอันนึงอยู่ด้านบนอันนึงอยู่ด้านอะไรครับด้านล่างเราเรียกตรงนี้ว่าฟังก์ชันเพดานกับฟังก์ชันพื้นเนาะนะครับนะหรือภาษาอังกฤษก็เรียกว่า ceiling function กับ floor function โอเคไหมฮะคราวนี้ถ้าน้องเจอฟังก์ชันเพดานนะครับน้องจำง่ายๆนะฮะน้องจำง่ายๆเลยนั่นก็คือให้น้องนะ ปัดขึ้นฮะ เป็น จำนวนเต็มฮะ ให้น้องครับปัดขึ้นเป็นจำนวนเต็มครับที่น้อยที่สุดครับ ในขณะที่ถ้าน้องไปเจอฟังก์ชันพื้นเนาะนะครับนะให้น้องนะครับปัดลงฮะ ปัดลงฮะ เป็นฮะจำนวนเต็มฮะ ที่มากที่สุดครับ ที่มากที่สุดครับเฮ้ยดูอย่างนี้น้องอาจจะงงนะไม่เข้าใจถูกป่ะอ่ะยกตัวอย่างกันดีกว่านะครับเช่น ถ้าน้องไปเจอแบบนี้ครับ อย่างนี้7.8 แล้วกัน อ่ะถ้าน้องเจอแบบนี้ฮะ อย่างนี้ฮะเราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเพดานของเลข 7.8 เราว่าไงนะถ้าเป็นฟังก์ชันเพดานให้น้องปัดขึ้นเป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดงั้น 7.8 ให้น้องปัดละปัดขึ้น 7.8 ให้น้องปัดละปัดขึ้นปัดขึ้นเป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดคือใกล้ที่สุดก็คือเลขอะไรเลข8ฮะเนี่ยก็ตอบ8โอเคไหมนะครับหรือถ้าน้องไปเจอครับฟังก์ชันเพดานนะครับของเลข 3.2 ครับ ฟังก์ชันเพดานของเลข 3.2 ครับเฮ้ยน้องฮะ ถ้าเจอฟังก์ชันเพดานพี่บอกว่าไงครับให้น้องปัดอะไรนะปัดขึ้นเป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดงั้นต้องสังเกตนะตรงนี้มันจุด2ก็จริงแต่เราต้องปัดอะไรเสมอปัดขึ้นเสมอโอเคป่ะงั้นตรงนี้ถ้าเราปัดขึ้นก็จะกลายเป็นใครครับเป็น4เข้าใจ concept ไหมโอเคไหมฮะไม่ได้เกี่ยวว่าเกินจุด5แล้วปัดขึ้นนะโอเคไหมครับมันดูว่าน้องโดนครอบด้วยเพดานหรือครอบด้วยอะไรครับด้วยพื้นอ่ะงั้นในทำนองเดียวกันเช่น ถ้าพี่เปลี่ยนเป็นฟังก์ชันพื้นของ 7.8 ฟังก์ชันพื้นของ 7.8 น้องครับฟังก์ชันพื้นว่าไงให้น้องปัดลงใช่ไหมให้น้องปัดลงมาจริงไหมเป็นจำนวนเต็มที่มากที่สุดงั้น ฟังก์ชันพื้นของเลข 7.8 ต้องตอบใครครับตอบ 7 เพราะมันปัดลงมาจริงไหมเห็นไหมต่อให้ทศนิยมตรงนี้เป็นจุด8แต่มันโดนครอบด้วยฟังก์ชันพื้นมันต้องปัดลงโอเคไหมอ่ะงั้นในทำนองเดียวกันน้องช่วยพี่ถ้าเป็นฟังก์ชันพื้นของ 3.2 ล่ะ ฟังก์ชันพื้นของ 3.2 ครับ น้องก็ต้องปัดอะไรจ๊ะ ปัดลงมา ปัดลงมาเป็นเลขอะไรนั่นเองครับ เลข 3 นั่นเองครับ และนี่แหละครับคือลักษณะของฟังก์ชันพื้นและฟังก์ชันเพดานฮะที่เขาเรียกว่า floor function กับ ceiling function นั่นเองครับ